ที่รัก ผมกลับมาแล้วนะ
น็อตกลับมาแล้วเหรอวะ เอจ๊ะ เอ เอลงมาก่อนได้ไหมจ๊ะ
แต่เอยังทำไม่เสร็จ
ไม่เป็นไรหรอกลงมาก่อนเร็ว
ลง โอ้ย มีอะไรล่ะคะ คุณจีครับผ้านี้มันเหม็นเหงื่อนะคะ
เออไม่เป็นไรจินยืมก่อนแป๊บนึง ทีเนี้ยเอ๋ก็ไปพักได้เลยนะเดี๋ยวตรงเนี้ยจินจัดการเอง นอนตรงนี้แหละเร็วไปเร็ว
เอนอนนะคะ
นอนเลยเอ๋นอนหลับไปเลยนะเอ๋นะ ตามสบายเลยนะ
จิน ทำอะไรอยู่อ่ะ
พอดีว่า จินไม่อยากนอนอยู่บ้านเฉยๆอะค่ะจินก็เลยลุกมาทำอะไรนิดๆหน่อยๆอะ
เขานี่โชคดีจริงๆที่มีแฟนสวยเก่งแล้วก็ขยันแบบนี้อ่ะ เขารักเธอนะ แต่เอ๋ ใครใช้ให้เธอมานั่งกินนอนกินนอนสบายใจเฉยแบบนี้เนี่ยที่นี่เป็นบ้านเธองั้นเหรอ
คือเอ๋มันไม่ใช่อย่างที่คุณน็อตคิดคือ
ฉันจ้างเธอให้มาเป็นแม่บ้านดูแลทำความสะอาดบ้าน ไม่ใช่ให้มานั่งนั่งนอนนอนเป็นคุณนายแบบนี้เนี่ย
แต่มันไม่ใช่อย่างที่คุณน็อตคิดนะคะคือ
น็อตคะเดี๋ยวเรื่องนี้จินจัดการเองค่ะ
เดี๋ยว นี่มันแอลกอฮอล์นี่ นี่เธอกินแอลกอฮอล์ในเวลางานนั้นเหรอ
นี่มันไม่ใช่ของเอ๋นะคะมันเป็นของ
ฉันเริ่มทนกับพฤติกรรมแย่ๆแบบนี้ไม่ไหวละเอ๋ ฉันไล่เธอออก เก็บข้าวของแล้วออกจากบ้านฉันไปซะ
คุณน็อตครับไม่ได้นะครับคุณน็อตคือเอ๋อยากได้เงินอยู่นะครับคุณน็อตคุณน็อตคะ
นี่หรือว่า น็อตเขาจะขอฉันแต่งงานอะ
คุณจินคะ ที่ทำไปทั้งหมดเนี่ย เพราะหวังให้เขามาขอแต่งงานเหรอคะคุณจินทำไปเพื่ออะไรคะเนี่ย
นี่เย มึงหยุดข้ามควรได้ละยังไงมันก็ต้องทำงานที่นี่ต่อแต่มึงเนี่ยต้องเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ เพราะว่าฉันเนี่ยอยากให้น็อตเขาเห็นว่าฉันเป็นแม่สีเรือนไม่ใช่ขี้เหล้า
คุณจินคะ ความรักอะ มันขึ้นอยู่กับคนเราสองคนนะ เราต้องอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าอะ แค่เริ่มต้นแบบเนี้ยคุณจินก็โกหกเขาแล้วเนี่ยมันจะรักกันได้ยังไงล่ะคะ
ยังมาเสือกเรื่องของกูอี นี่พวกมึง เรามาฉลองที่กูจะได้แต่งงานใหม่กันเถอะ
เออแล้วนี่จินถ้าแฟนเธอกลับมานี่ทำไงอะ
นี่ปั่นคะไอ้น็อตเนี่ยมันยังไม่กลับมาตอนนี้หรอกค่ะมันไปคุยงานต่างจังหวัดตั้งหลายวัน เรายังมีเวลาอยู่ด้วยกันอีกเยอะนะคะ จินว่าเรามาเซลฟี่กันหน่อยค่ะ
นี่ มึงว่าไอ้จินมันจะได้แต่งจริงป่าวะ
โอ้นิสัยเจ้าชู้แบบนี้กูว่าไม่ได้แต่งหรอก แต่ช่างมันเถอะ อย่างน้อยมันก็เป็นเพื่อนกินเพื่อนเที่ยวเรานะเว้ยไม่มีมันเราก็ไม่ได้เที่ยวกินฟรีดีวะ
มันกินหาง่ายนะ
นี่พวกมึง ช่วยเงียบปากกันหน่อยได้ไหมแหล่งเงินกูโทรมาเนี่ย ฮัลโหลค่ะที่รัก จินก็ดูซีรีส์อยู่ไงคะ ว่าไงนะคะ เที่ยวบินถูกยกเลิก คุณจะกลับมาแล้วเหรอคะ ค่ะถ้างั้นจินรอที่บ้านนะคะ นี่พวกมึงปาร์ตี้จบแล้วกลับได้แล้ว นี่เอ๋ มึงไปไหนมาฮะ มึงต้องอยู่ทำความสะอาดที่นี่ให้หมดจดเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ขอโทษด้วยนะคะคุณจิน เอคงทำให้ไม่ได้หรอกค่ะ
งั้นกูเพิ่มเงินให้มึง500
ต่อให้เพิ่มมากกว่านี้ เอก็ทำไม่ได้จริงๆค่ะ นี่ค่ะ ฝีมือคุณจินเมื่อวาน
แล้วทีนี้กูต้องทำไง
ก็ไม่ยากนี่คะ เพื่อนๆคุณจินเยอะแยะเนี่ยก็ช่วยกันทำจะได้เสร็จไวๆ
ไม่เอาอ่ะทำไม่เป็น
เดี๋ยวเอคอยบอกให้ก็ได้ค่ะง่ายๆ
ปั่นจะไปไหนอ่ะปั่นอยู่ช่วยจินก่อนสิ
จะให้ฉันอยู่รอแฟนเธอกลับมาหรือไงเราเดี๋ยวเคลียร์เสร็จแล้วค่อยทักมาหาฉันก็ได้นี่
คือพวกกูปวดท้องอะกลับก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพวกมึงอยู่ช่วยก่อนดิ
คุณจินคะ นู่นค่ะใช่ทำความสะอาดอะไม้กวาดอยู่ตรงนู้นค่ะ
นี่ฉันต้องทำจริงเหรอ
รีบทำสิคะก่อนที่คุณน้องจะกลับมา เป็นไงคะคุณจิน ทำความสะอาดได้ทันเวลาก่อนที่คุณน็อตจะกลับมาพอดี คุณน็อตกลับมาแล้ว
ที่รัก คือ จู่ๆผมก็โดนยกเลิกเที่ยวบินน่ะก็เลยไปประชุมไม่ทัน ว่าแต่ ทำไมคุณทำหน้าแบบนั้นน่ะ
เปล่านี่คะจิน ไม่ได้เป็นไรค่ะ
แต่คุณทำหน้าเหมือนคุณ กำลังแตกตื่นเหมือนคุณกลัวอะไรสักอย่างอ่ะ
น่าจะเป็นซีรีส์ที่จินดูเมื่อกี้ค่ะ
ใช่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 
ทำความสะอาดเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ เอ้าคุณน็อต กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะคือแบบนี้แผนก็พังหมดสิคะคุณจิน
แกเข้ามาในบ้านฉันได้ไงเนี่ย
ก็ คุณจินนะสิคะ จ้างเอ๋มาทำความสะอาดนะคะ โอ๊ยแต่แบบนี้ แย่จังเลยนะคะเอ๋ทำแผนของคุณจินพังไปหมดเลยอ่ะคุณจินกะจะเป็นแม่ศรีเรือนให้คุณน็อตได้เห็นซะหน่อย แบบนี้พังหมดเลยค่ะคุณจิน
น้องคะไม่จริงนะคะ อย่าไปเชื่อเอ๋นะมันโกหกอ่ะ
โกหกอะไรกันล่ะคะ ก็ ทั้งหลังเนี่ยเอ๋เป็นคนเคลียร์ทำความสะอาดให้หมดเลยนะคะแถมโต๊ะปาร์ตี้คุณจินเนี่ยเอ๋ก็เพิ่งทำให้เองนะคะดูสิคะสะอาดหมดเลยค่ะ
ปาร์ตี้อะไรอะจิน
ปาร์ตี้อะไรหรอคะไม่มีหรอกค่ะ
ก็ปาร์ตี้แบบนี้ไงคะ
น็อตคะมันไม่จริงเลยนะคะมันเป็นรูปตัดต่อจินไม่ได้ทำนะเอ๋มันใส่ละ
ผมจะบอกอะไรให้คุณฟังนะ เรื่องที่คุณไม่ได้เป็นแม่ศรีเรือนน่ะผมยอมรับได้ แต่เรื่องที่คุณนอกใจผมอ่ะผมยอมรับไม่ได้ ผมจะขอยกเลิกงานแต่งของเรา และผมก็จะเลิกกับคุณ ทีนี้คุณก็ออกจากบ้านผมไปซะ
น็อตคะ
ออกไปแล้วไปอยู่กับชู้คุณนุ่น เอ๋ ตลอดเวลาที่ผ่านมาผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับ ตอนนี้คุณว่างงานอยู่ใช่ไหม คุณสนใจกลับมาทำงานกับผมไหม ผมเพิ่มเงินเดือนให้คุณ 5,000 เลยนะ
โอเคค่ะ
ดิว